ครับสวัสดีครับก็ไปเยี่ยม เป็น Middle of the World นะครับที่เป็นที่ตั้งของจุดศูนย์สูตรนะครับ โดยคุณเฮนรี่ที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นกงสุลกิตติมศักดิ์ของเรานะครับส่วนอีกท่านหนึ่งคือคุณปัทวีเลขานุการเอกนะครับ เราก็ขับรถออกจากกีโต้ไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่ไกลมาก ไปถึงแล้วก็ เดินดูหน่อยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูพวก กระท่อมเก่าๆหมายถึงว่าคือเขาทำเป็นจำลองนะครับว่าสมัยก่อนคนเอกวาดอร์อยู่ยังไงมีมีทั้งแบบว่าเป็นกระท่อมสำหรับคนที่อยู่เขตชายป่า อยู่เขตภูเขานะครับหรืออยู่ติดกับแถบทะเลก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือแบบ เข้าไปดูนะฮะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นจำลองว่าสมัยก่อนเนี่ย คนก็คงจะอยู่กันอย่างเงี้ยนะครับคุณเฮนรี่ก็บอกว่าจริงๆก็อาจจะยังพอมีอยู่นะครับอาจจะมีบ้านแบบนี้ที่พอมีอยู่อาจจะเป็นไปได้อย่างพวก พวกรีสอร์ทต่างๆก็อาจจะทำให้เป็นบรรยากาศย้อนยุค เพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปนะฮะคุณเฮนรี่ก็พาเดินชมแล้วก็พาอธิบายต่างๆนานาว่า เรื่องของ การก่อสร้างทำยังไงนะครับแล้วก็ คือดูหลังคามุงจากนะฮะเราก็ เข้าไปหลายกระต๊อบทีเดียวห <laughs> ลายกระท่อมทีเดียวนะครับเดินไปดูเรื่อยๆ ก็ได้ความรู้เยอะนะครับผมคิดว่า ทางเอกวาดอร์ทางลาตินอเมริกาเขาก็จะมีวัฒนธรรม ในการ สร้างบ้านสร้างกระต๊อบนะครับสมัยก่อนก็คงเป็นอย่างเงี้ยฮะอาศัยแบบพวก ของที่หาได้อะของที่หาได้ในแถบนี้ก็คือพวก พวกแบมบูอะพวก ไม้ไผ่ใช่ไหมครับไม้ไผ่ก็เป็นเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายแล้วก็เอามาดัดแปลงทำเป็น เป็นบ้านเป็นช่องอะไรได้ง่ายนะครับก็เข้าไปดูตามกระต๊อบต่างๆนะครับแล้วก็พอมาถึงก็มาดูกระต๊อบอันนี้นะฮะก็อันนี้อาจจะเป็นเขตที่มีฝนตกมากนะฮะก็จะเป็นยกสูงขึ้นมาหน่อยกันน้ำกันงูนะครับเราก็เดินเข้าไปดูนะฮะเป็น ฟากไม้ไผ่นะครับ เข้าไปคุณเฮนรี่ก็อธิบายนะครับ การทำทำยังไงนะครับ คือ บรรยากาศก็โอเคก็มีมีนักท่องเที่ยวคนอื่น เข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าน้อยคุณเฮนรี่บอกว่าสมัยปกติเนี่ยถ้าไม่มีโควิดนี่แบบเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ก็คือน่าสงสารมากพวกเจ้าของร้านต่างๆเนี่ย รายได้ต่างๆก็ไม่มีฮะนี่คือพวกเตาสำหรับ cooking นะฮะ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆของลาตินอเมริกาในยุคก่อนนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ทันสมัยมากขึ้นแล้วนะครับ เราก็เดินไปดูอันนี้เป็นคือกุยนะฮะเป็น เป็นอาหารได้ด้วยนะครับเป็นหนูพุกนะครับ guinea pig ครับ guinea pig ซึ่งก็ คุณเฮนรี่ก็ offer ว่าตอนเที่ยงจะทานไหมนะฮะ จะทานหนูย่างไหมผมก็บอกว่าอาจจะไม่นะฮะ ก็ <laughs> ยังไม่เคยอะยังไม่เคยทานก็ก็เลยอาจจะทานปลา <laughs> ทานปลาแทน ข้างในก็เป็นจำลอง เป็นแบบจำลองครับ ดูสภาพนะฮะก็เป็นแผนที่ทางรถไฟสมัยก่อนนะ ทางรถไฟสมัยก่อน นี่เป็น รูปประธานาธิบดีคนก่อนนู้นนานมากละนะครับที่เคยขายหมวกอยู่ที่ ปานามานะฮะเพราะฉะนั้นหมวกที่เอกวาดอร์ก็เรียกว่า Panama hat นะครับผมก็ชอบมากนะหมวก Panama hat เนี่ยคราวนี้ก็ คิดว่า จะซื้อกลับไปหน่อยเพราะเป็นคนชอบสะสมหมวกนะครับสมัยก่อนก็บอกมีรถไฟแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละนะฮะก็เป็นเป็น museum นะครับให้ดู เรื่องราวต่างๆของเอกวาดอร์นะครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับเจออะไรน่าสนใจอย่างรถอย่างเงี้ยนะฮะเป็นรถที่ แถว ใกล้ชายฝั่งชายทะเลก็ยังมีอยู่นะครับนั่นก็เป็นเป็นอาคารของ ศูนย์กลางของโลกนะครับ ทีนี้ก็มาดู museum ในเรื่องของการทำช็อกโกแลต นะครับ ก็เข้ามาก็ได้รับการทักทายอย่างดีเข้ามาก็เช็ดเท้าก่อนนะครับเช็ดเท้าก่อนนะครับก็มีล่าม ล่าม ก็ไม่ได้เป็นล่ามทีเดียวเป็นไกด์มากกว่า มาอธิบายให้ฟังเรื่องของต้นโกโก้ที่นี่เรียกว่า cacao นะครับ เรื่องของการทำช็อกโกแลต ว่าทำยังไงต้นมันสูงขนาดไหนสูงยี่สิบห้าเมตรแล้วก็มี มีมีหลากหลายพันธุ์นะครับมีหลากหลายพันธุ์ทีเดียว ก็ เดินอยู่ที่นี่พอสมควรนะผมคิดว่าเนื่องจากว่า เอกวาดอร์ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของโกโก้ขึ้นชื่อในเรื่องของ ช็อกโกแลตอยู่ใช่ไหมครับที่นี่ที่กีโต้เนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเล สองพันเก้าร้อย เมตรนะครับส่วนที่ลาปาสสูงกว่าที่เนี่ยนะลาปาสสูงประมาณ สามพัน กว่า อย่างวันนี้ผมจะออกไปถีบจักรยานกับคุณเฮนรี่เนี่ยคุณเฮนรี่ก็ถามว่าจะไหวไหมเพราะว่าคือเรา อยู่แต่แบบที่ ไม่สูงใช่ไหมฮะขึ้นมาสูงขนาดเนี้ยร่างกายก็มันต้องใช้เวลาปรับตัวแต่ผมคิดว่าผม อาจจะลองดูนะว่าจะถีบจักรยานไหวไหมสำหรับที่อากาศ เจือจางนะครับก็ก็เชื่อว่าไหวอยู่เพราะว่าออกกำลังกายอยู่เป็นประจำอยู่นะครับ น้องไกด์ก็อธิบายให้ฟังแต่เป็นภาษาสเปนนะครับผมก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกแล้วก็คุณเฮนรี่ก็จะพยายามอธิบายต่อให้นะครับก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะครับที่นี่ก็ได้ความรู้เยอะในเรื่องของการทำช็อกโกแลตเพราะสมัยอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นดินแดนของช็อกโกแลตสวิตเซอร์แลนด์เข้าใจว่าก็คงซื้อจากตรงนี้นะฮะซื้อวัตถุดิบไปแล้วก็ไปทำช็อกโกแลตนะครับเพราะว่าทางเอกวาดอร์ก็ Export ส่งไปหลายที่หลายประเทศทีเดียวนะครับ เป็นเป็นเรื่องที่แบบ เรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นของชั้นสูงทีเดียว เก็บไว้แบบ ในหมู่นักบวชนะครับ ไม่ให้คนทั่วไปรู้ว่ามีของพวกนี้นะครับ มันก็ คือในยุคของเราเนี่ยก็ทาน <laughs> ทานได้ง่ายนะฮะมันก็ ความแตกต่างก็แตกต่างกันเยอะนะครับในในยุคสมัยที่ที่นั่นก็เป็นเรื่องของสายพันธุ์นะครับว่าสายพันธุ์โกโก้พันธุ์ไหนพันธุ์ไหนมีลักษณะยังไงนะครับเนี่ยน้องที่เป็นไกด์ก็พยายามเล่าให้ฟังนะครับ ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องก็รอจากคุณเฮนรี่อธิบายต่อนะครับ แต่ในท้ายที่สุดก็ก่อนจะออกมาก็ได้ลองช็อกโกแลตหนึ่งอัน นะฮะหนึ่งชิ้นก็ โอเค มามาแล้วนะครับ แล้วก็เอกวาดอร์หรือว่า equator ก็เป็นเป็นเส้นศูนย์สูตรใช่ไหมครับการที่มาตรงเนี้ยก็เป็นเป็นสิ่งที่ยังไงก็เป็น a must program อ่ะก็ต้องมานะครับเป็นสิ่งที่ต้องมาครับ ก็ดูสายพันธุ์ต่างๆของ โกโก้ไปนะครับ ก็ ประเทศแถบนี้ผมว่าก็ มีโกโก้แหละใช่ไหมครับ เปรูโคลัมเบีย เอกวาดอร์โบลิเวีย อาจจะไปเวเนซุเอลาคืออากาศก็แถบนี้ก็คงจะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน ดังนั้นก็การปลูกก็ปลูกเหมือนกันทีนี้พอมาถึงที่ middle of the world เส้นศูนย์สูตรเนี่ย คุณปัทวีก็ โพสให้ถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นพระเอกให้เป็นนายแบบให้นะครับ เราก็ <laughs> ถ่ายรูปให้ผมก็ถ่ายบ้างนะฮะก็มีรูปผมบ้างนะอาจจะอยู่ในกล้องอื่นๆนะฮะตัวผมเองผมไม่ค่อย <laughs> มีกล้อง เซลฟี่ ตัวเองเท่าไหร่นะฮะก็ก็ไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปนะเดินเดินขึ้นไปอาคารนะครับก็จะเป็นจำลองอ่ะชีวิตในแต่ละภูมิภาคของเอกวาดอร์นะครับแต่ละที่ก็จะมีเรื่องของการแต่งกายที่ ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่เป็นทะเลก็จะเป็นลักษณะของแบบสนุกสนานเฮฮานะครับ colorful นะสีสันเยอะทีเดียวนะครับ ส่วน ภาคอื่นๆก็เช่นกันภาคอื่นๆเขาก็จะมีสีสันของเขานะครับ หลากหลายครับหลากหลาย ก็ ถ้าไม่มีโควิดเนี่ยนะครับผมก็คิดว่า ก็พวกเราคนไทยก็น่าจะมาเที่ยวนะครับ คือฟังดูเหมือนไกลอ่ะแต่จริงๆก็ไม่ไกลแล้วฮะนี่เป็นเป็นสภาพจำลองของเกาะกาลาปากอสนะครับเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญของ เอกวาดอร์ทีเดียวนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปหรือเปล่านะครับก็คงต้องรอดูสักระยะนะครับ ก็สมัยก่อนก็จะมีฝรั่งเศสเนี่ยส่งคณะมาศึกษาเรื่องนี้เรื่องเส้นศูนย์สูตรเรื่อง Middle of the World เนี่ยฮะมีหลายคณะไอแซคนิวตันก็จะมีเรื่องของทฤษฎีต่างๆนานานะครับ ก็หลังจากนั้นพอ ขึ้นไปบนชั้นสูงสุดก็ถ่ายภาพเห็นทั้ง East ทั้ง West นะครับ มองไปแบบสุดลูกหูลูกตาจริงๆเนี่ยก็เป็น อ๋อก็ ขอบคุณที่ได้มาเอกวาดอร์ขอบคุณที่ได้มาลาตินอเมริกา ผมคิดว่ามีน้อยคนที่ได้มานะครับก็สำหรับ น้องๆคนไหนที่เคยเป็นนักเรียน เอ เอฟ เอส ก็รู้สึกน่าจะโชคดีนะครับหรือว่าคนที่เคยมาท่องเที่ยวที่นี่ก็ น่าจะโชคดีนะครับเป็นเป็น หนึ่งใน ใน ประสบการณ์ที่ควรจะมีนะครับที่ควรจะมีนะครับเป็นเพียงแต่ว่าช่วงนี้พอเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็รู้สึกแบบ โอ้สงสารนะครับ สภาพบ้านเมืองก็ทุกที่ก็เป็นอย่างนี้ รายได้หลักจากการท่องเที่ยวก็ ไม่มีใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะ กลับมาสู่สภาพปกตินี่ก็เป็นเป็น สิ่งที่ท้าทายเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ ก็หวังแหละผมนะครับผมก็หวังนะครับไม่ว่าทางใดทางหนึ่งโรคอาจจะหายไปเองมีวัคซีนหรือว่าเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้จริงเราก็จะ เรียกว่ากลับไปสู่สภาพปกติที่ควรจะเป็นนะครับ หวังว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วๆนะครับ นี่นะฮะสมัยก่อนเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดลานเนี่ยนะฮะเปิดเพลงมีแสดงต่างๆนานาตอนนี้เงียบเห็นไหมครับไม่มี